หน้าที่ แปดสิบแปด วันนี้ที่พวกเราจะทำเนี่ยก็ยังจะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาเหมือนเดิม แต่ว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยที่คุณครูให้พวกเราทำโจทย์ปัญหาเนี่ยเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาเนี่ย การที่นักเรียนจะหาคำตอบได้ นักเรียนจะต้องนำเวลามาบวกหรือว่ามาลบกันใช่ไหมคะ อ่าวันนี้เนี่ยโจทย์ปัญหาที่เราจะทำเนี่ยนักเรียนอ่ะจะต้องนำเวลาเนี่ยมาคูณหรือมาหารกัน ในหน้านี้นะ
อยู่ในกล่องนั้นไม่ใช่เหรอ
ดังนั้นเนี่ยคุณครูก็จะมีตัวอย่างมาให้พวกเราก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดเรามาดูตัวอย่างกันก่อน ตัวอย่างนะคะ นี่ถ้าคุณครูมีโจทย์ก็คือสัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายสามครั้ง
ของผมเป็นมี
ครั้งละสี่สิบนาที
ของผมเป็นมี
สัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายทั้งหมดกี่ชั่วโมง จากโจทย์ปัญหาที่เราเรียนกันน่ะเริ่มต้นใช่ไหมเราจะต้องรู้ก่อนว่าโจทย์เนี่ยเขาถามอะไรเอ๊
เขียนหน้าไทย สิบ กับสิบ
โจทย์ถามอะไรนะในข้อนี้นี่ตรงนี้
เป็น เจ็ด จำนวน
ในข้อนี้นะคะ
ได้แบบนี้
โจทย์เขาถามก็คือเขา
เป็นนะครับ
แสดงด้วยตัวเลขไทย
อยากรู้ว่า สัปดาห์นี้
จับ เสียงออก
ออมสิน
เขียนแสดงด้วยตัวหนังสือได้
ทั้ง ชอบ
อ่าออกกำลังกายทั้งหมดกี่ชั่วโมง
เป็น
และต่อไปสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องรู้ว่าโจทย์เขาบอกอะไรมาใช่ไหมสิ่งที่โจทย์เขาบอกมาก็คืออ่านว่ายังไงดีตรงนี้
จำนวนสิบเจ็ด ได้แบบนี้
อ่านว่ายังไงนะ
เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทย จำนวนสิบห้า
สิ่งที่โจทย์เขาบอกมานะคะก็คือสัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายสามครั้ง
ได้แบบนี้ และเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือ ได้เป็น
ครั้งละสี่สิบนาที เอ๊ะพวกเราจะช่วยคุณครูคิดได้ไหมนะว่าถ้าคุณครูต้องการที่จะหาคำตอบในข้อนี้เนี่ยคุณคุณครูจะต้องทำอย่างไร ในข้อนี้นะคะเราจะมีวิธีการหาคำตอบสองแบบใช่ไหมแบบแรกนักเรียนอาจจะนำ จำนวนเนี่ยที่ออมสินออกกำลังกายเวลาก็คือสี่สิบนาทีบวกกันสามครั้ง หรือว่านักเรียนจะทำอีกวิธีหนึ่งก็คือ
เขียนแสดงด้วยตัวเลขไทย ได้แบบนี้
นักเรียนอาจจะนำเวลาที่ออมสินออกกำลังกายใช่ไหมคะก็คือสี่สิบนาทีเนี่ยมาคูณกับสาม
และเขียนแสดงด้วยตัวหนังสือ ได้เป็น สี่
ค่ะ
อ่าเรามาดูว่า ตอบเท่าไหร่นะตอบเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบค่ะร้อยยี่สิบ
อ่าร้อยยี่สิบมาดูซิว่าใช่ร้อยยี่สิบแบบที่เพื่อนตอบไปไหม อันดับแรกเราก็จะเขียนวิธีทำใช่ไหมคะถ้าเป็นโจทย์ปัญหา คุณครูก็จะเขียนว่าออมสินออกกำลังกายครั้งละสี่สิบนาที ออกสัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายทั้งหมดก็คือสามครั้ง โดยออมสินเนี่ย จะออกกำลังกายทั้งหมด
หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับ
ในเวลานี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมคะอ่ามีคนตอบว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเรามาดูสิก็คือสี่สิบคูณกับสามใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่เราไป
ปึ้งปึ้ง อื ม
อ่าสี่สิบคูณสามได้เท่าไหร่นะ
สิบสองค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ฮะ
สี่สี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
คูณกับสาม ได้ร้อย
หนึ่งร้อย
ยี่สิบคน
ยี่สิบ
ยี่สิบ
เก่งมากค่ะได้ร้อยยี่สิบ แต่ถ้าสี่ใช่แต่ถ้าสี่คูณกับสามก็จะได้สิบสอง ดังนั้นก็จะได้ ร้อยยี่สิบนาทีแบบที่ข้าวหอมต่อไปแล้วก็แบบที่เพื่อนอีกคนต่อไปเลย เอ๊แต่เรามาดูซิว่าตรงที่โจทย์ถามเนี่ยเขาถามในหน่วยที่เป็นชั่วโมงใช่ไหมคะ
ยาหลายชิ้นคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องเปลี่ยนหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยให้ไปอยู่ในรูปของชั่วโมง
แล้ว
โดยเดิมที่เรารู้ว่าหกสิบนาทีเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งชั่วโมง
หมุนแบบอะไร มีจำนวนเท่าไหร่คะ
แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีจะมีค่าเท่ากับกี่ชั่วโมงนะ
สี่ แปด สิบกับแปด
สอง
สองชั่วโมงค่ะ
จำนวนสิบแปดเขียน
เก่งมากค่ะคำตอบก็คือสองชั่วโมง
ตัวเลขภาษาอังกฤษ สี่
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้คำตอบแล้วก็คือว่าสัปดาห์นี้ออมสินเนี่ยออกกำลังกายทั้งหมดสองชั่วโมง
แปด
คุณครูมีโจทย์อีกข้อหนึ่ง ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัด อ่าโจทย์เขาก็คือเขาบอกว่าทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลวันละหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเป็นเวลาห้าวัน ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่ เอ๊โจทย์ถามหาอะไรนะ
หมูทีมหมูป่าใช้เวลา ฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่
เก่งมากค่ะโจทย์ถามก็คือทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่เอ๊ะแล้วโจทย์บอกอะไรเรามาคะ นี่ตรงนี้โจทย์บอกอะไร
ทีม ป่าใช้เวลา ซ้อมฟุตบอลแต่ละหนึ่งวันเอ้ยวันละหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที
สาม นาที เป็นเวลา
เวลาห้าวัน
กัน
เก่งมากค่ะสิ่งที่โจทย์บอกก็คือทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลวันละหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเป็นเวลาห้าวัน ดังนั้นนะคะเราก็จะเขียนวิธีทำ แล้วเราก็จะเขียนว่าทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลวันละหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะเมื่อกี้หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที เป็นเวลาก็คือห้าวัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะทราบว่าทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดก็คือเราอ่ะจะต้องนำ เวลาที่ทีมหมูป่าซ้อมในแต่ละวันไปคูณกับจำนวนวัน ซึ่งเราก็จะเขียนเครื่องหมายคูณลงไป การคูณนะคะ เราอ่ะจะต้องคูณในหน่วยที่เป็นนาทีก่อน เรามาดูหน่วยที่เป็นนาที หน่วยที่เป็นนาทีก็คือ สามสิบ คูณกับห้า เอ๊ สามสิบ คูณกับห้าได้เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบนาทีค่ะ
เก่งมากค่ะสามสิบ
ร้อยห้า
คูณกับห้า ก็คือได้ หนึ่งร้อยห้าสิบนาที
น้ำ
ต่อไปนะคะ นักเรียนก็จะคูณในหน่วยที่เป็นชั่วโมง ซึ่งหน่วยชั่วโมงเราก็จะคูณก็คือ หนึ่ง คูณกับห้า เอ๊ แล้วหนึ่งคูณกับห้าได้เท่าไหร่นะ
หนึ่ง
หนึ่งคูณห้า
หนึ่งคูณห้าเป็นห้าค่ะ
เก่งมากค่ะ หนึ่งคูณห้าเป็นห้า ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่าทีมหมูป่าเนี่ยใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดก็คือ หนึ่งชั่วโมง ขอโทษค่ะ ห้าชั่วโมงกับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที แต่เอ๊นักเรียนลองสังเกตสิคะในหน่วยนาทีตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ซึ่งมันเกิน หกสิบ นาทีใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยคุณครูก็อยากจะเปลี่ยนหน่วยที่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีตรงนี้นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีไปอยู่ในหน่วยที่เป็นชั่วโมงด้วย ซึ่งจากที่เราบอกว่า
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที
อ่าทุกคนจะได้ได้เท่าไหร่นะ
อันนี้ทำสุดท้ายนะคะ
ได้เท่าไหร่นะ ถ้าเปลี่ยน
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที
นี
นาที่
หนึ่ง อ่า หนึ่งชั่วโมงก็จะมีค่า หกสิบ นาทีใช่ไหมคะ
อ๋อ สองชั่วโมงสองชั่วโมง
เด็ก
สอง
ยี่สิบนาที
สองชั่วโมงเท่าไหร่นะ ถ้าสองชั่วโมงเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่คะ
สองชั่วโมง
ถ้าสองชั่วโมงจะใช้เวลาก็คือ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบนาที
หนึ่งร้อยยี่สิบนาที
ดังนั้นเนี่ย
สองชั่วโมงสามสิบนาที
อ่า ก็จะเป็นสองชั่วโมงสามสิบนาที
อะไรอ่ะ
ดังนั้นเราก็จะนำชั่วโมงตรงนี้สองชั่วโมงมาบวกกับห้าชั่วโมงก็จะเป็นเจ็ดชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วเมื่อกี้นาทีที่เราเหลือตรงนี้ก็คือสามสิบนาที
สาม
ดังนั้นในข้อนี้นะคะคำตอบอ่ะก็จะตอบว่าใช้เวลาทั้งหมดก็คือเจ็ดชั่วโมงสามสิบนาที ดังนั้นเนี่ย
อ่านต่อ
เรามาดูแบบฝึกหัดที่เราจะทำกันดีกว่าวันนี้ แบบฝึกหัดที่เราจะทำวันนี้นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ แปดสิบแปด ค่ะ ดังนั้นนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า แปดสิบแปด เลย
ดูดูดูฟัง
ข้อที่หนึ่งตรงนี้เขาให้เราคำสั่งก็คือเขาให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนพร้อมเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหาร
นี่ไง
เรียนรู้
โอเคโจทย์เขาบอกว่าสัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำหกวันวันละสี่สิบห้านาที สัปดาห์นี้แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาที
ฟังกัน
นักเรียนก็จะเห็นว่าในข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาเขียนสิ่งที่โจทย์ถามมาให้แล้ว ก็คือโจทย์ถามว่าสัปดาห์นี้เนี่ยแก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมดกี่ชั่วโมง กี่นาที แล้วเขาก็เขียนสิ่งที่โจทย์บอกมาให้เราแล้วด้วย สิ่งที่โจทย์บอกก็คือสัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำหกวันวันละสี่สิบห้านาที ดังนั้นนะคะเรา
วันละสี่สิบห้านาทีแค่ตายนะวันละสี่สิบห้านาทีสามสิบล่ะ
ก็จะมาดู เราจะมาดูวิธีทำก็คือ
ห้านาที
แก้วตาว่ายน้ำวันละจุดจุดจุดนาที เอ๊ะกี่นาทีนะ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำวันละกี่นาทีคะ
สี่สิบห้า
เก่งมากค่ะ สี่สิบห้า ดังนั้นนักเรียนก็จะเขียนเลข สี่สิบห้า ลงไป
ออกตอนนั้นนะเขายกตัวอย่างให้ฟัง
เปิดไปไหนดิ
จากนั้นนะคะเรามาดูบรรทัดต่อไป บรรทัดต่อไปเขาบอกว่าสัปดาห์นี้แก้วตาว่ายน้ำกี่วันนะ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำกี่วันคะ หกวัน
หกวันค่ะ
เราก็จะเขียนเลขหกลงไปเลยค่ะ เลขหกลงไปตรงนี้ จากนั้นนะคะ บรรทัดถัดไปเนี่ย แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมด เอ๊ะ เราจะต้องทำยังไงนะ เราถึงจะรู้ว่าแก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมด
มันเยอะมาก
เท่าไหร่
สี่สิบห้ามาคูณหก
เราจะ อ่าเก่งมากค่ะ
สี่สิบห้ามาหก
เราจะต้องนำ สี่สิบห้า คูณกับหก
คูณ
อ่า เราก็จะเขียนลงไปเลย
สองร้อยเจ็ดสิบค่ะ
อ่า ข้าวหอมได้สองร้อยเจ็ดสิบ
ได้สองร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันค่ะ
อ่า เพื่อนก็ได้สองร้อยเจ็ดสิบเหมือนกัน
สี่ห้าคูณหกสองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อย
เจ็ดสิบค่ะ
เจ็ด
สองร้อยเจ็ดสิบหมดเลย งั้นเรามาดูคำตอบดีกว่า เรามาเริ่มคูณวิธีการคูณเราต้องคูณจากหลักที่เป็นหลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ ซึ่งหลักหน่วยของเราก็คือห้าคูณกับหก
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ ห้าคูณหกได้เท่าไหร่นะ
สามสิบ
หกสามสิบ
อ่า ห้าหกสามสิบ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนเลขศูนย์ตรงนี้ แล้วเราก็จะทดเลขสามไว้ที่หลักสิบแบบนี้ จากนั้นเราก็จะคูณต่อในหลักสิบ ซึ่งก็คือสี่คูณกับหก เอ๊ะ แล้วสี่คูณหกล่ะได้เท่าไหร่นะ
สี่หกเป็นยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่
เก่งมากค่ะสี่หกยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
แล้วก็บวกกับตัวทดตรงนี้สามใช่ไหมคะ ก็จะเป็นยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนยี่สิบเจ็ดลงไป
ยี่สิบเจ็ด
ดังนั้นเนี่ย แก้วตานะคะ ใช้เวลาในการว่ายน้ำทั้งหมดก็คือสองร้อยเจ็ดสิบนาที แต่เอ๊ะ เรามาดูที่โจทย์สิคะ โจทย์เขาถามว่าใช้เวลาทั้งหมดก็คือกี่ชั่วโมง กี่นาที เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสองร้อยเจ็ดสิบนาทีเนี่ย ให้อยู่ในหน่วยที่เป็นทั้งชั่วโมงและนาทีด้วย เรามาดูกันดีกว่า สองร้อยเจ็ดสิบนาที หนึ่งชั่วโมงมีกี่นาทีนะ
หกสิบนาทีค่ะ
อ่าหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาที
นี่ค่ะ
ถ้าสองชั่วโมงล่ะคะ ถ้าสองชั่วโมงก็จะร้อยยี่สิบนาทีใช่ไหม หรือว่าร้อยยี่สิบนาทีก็จะมีค่าสองชั่วโมง ก็คือเริ่มต้นเรารู้ว่าหกสิบนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมง ร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยเป็นสองชั่วโมง เราก็จะบวกไปอีกหกสิบใช่ไหมคะ ก็คือร้อยแปดสิบนาทีก็จะเป็นชั่วโมงที่สาม จากนั้นเราก็จะบวกไปอีกหกสิบนาทีก็คือสองร้อยสี่สิบนาทีก็จะเป็นชั่วโมงที่สี่
สิบ
ถ้าเราบวกไปอีกหกสิบนาทีเนี่ยจากสองร้อยสี่สิบเนี่ยบวกไปอีกหกสิบจะเป็นเท่าไหร่นะ จะเป็นสามร้อยใช่ไหมคะ ซึ่งสามร้อยนาทีก็จะเกินตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยหน่วยชั่วโมงเราก็จะได้ว่าสี่ชั่วโมง เมื่อกี้เราใช้ไปสองร้อยสี่สิบนาทีใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะนำสองร้อยเจ็ดสิบตั้งลบกับสองร้อยสี่สิบ เอ๊ะ เหลืออยู่เท่าไหร่นะ
เหลืออยู่สามสิบค่ะ สามสิบ
คือ
เหลืออยู่
ค่ะ
สามสิบ
สามสิบเก่งมากค่ะ ก็จะเขียนว่า นาทีนะคะ ก็จะเขียนสามสิบลงไปเลยค่ะ ดังนั้นในข้อที่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้คำตอบแล้วค่ะว่าสัปดาห์นี้นะ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำทั้งหมดก็คือสี่ชั่วโมงสามสิบนาที
สี่ชั่วโมงสามสิบ
โจทย์นะคะเขาบอกว่าแม่บ้านทำงานวันละสามชั่วโมงยี่สิบนาที เป็นเวลาห้าวันแม่บ้านเนี่ยใช้เวลาทำงานทั้งหมดเท่าไหร่
ห้าวัน
งานทั้ง ไทย
เรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามเนี่ยแม่บ้านใช้เวลาทำงานทั้งหมดเท่าไหร่ เอ๊ะแล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะคะ โจทย์บอกอะไรเรามานะนี่ตรงนี้
การทำงานวันละสามชั่วโมงยี่สิบนาทีเป็น
หนึ่ง
เป็นเวลาห้าวัน
เวลาห้าวัน
โอเคค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกนะคะก็คือแม่บ้านทำงานวันละสามชั่วโมงยี่สิบนาที เป็นเวลาห้าวัน ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาคำตอบดีกว่า เราก็จะดูวิธีทำแล้วเราก็จะมาดูบรรทัดตรงนี้นะคะ ก็คือแม่บ้านทำงานวันละวันละเท่าไหร่นะที่แม่บ้านทำงาน
ห้าวัน
ยี่สิบไป
นี่นี่ตรงนี้
วันห้าวัน
วันละเท่าไหร่นะกี่ชั่วโมงคะตรงนี้นี่ กี่ชั่วโมง
สามชั่วโมงยี่สิบเป็นเวล
สามสิบนาที
อ่าแม่บ้านทำงานก็คือสามชั่วโมงยี่สิบนาที
าวัน
ดังนั้นตรงนี้ที่เป็นชั่วโมงเราก็จะเขียนเลขสามลงไป
ก็เลขยี่สิบ
อ่า เก่งมากค่ะตรงที่เป็นนาทีตรงนี้เราก็จะเขียนเลขยี่สิบลงไป
แล้วก็ยี่
จากนั้นบรรทัดถัดไปเป็นเวลากี่วันนะกี่วันนะที่แม่บ้านทำเป็นเวลาห้าวันเราก็จะเขียนเลขห้าลงไปค่ะ
ห้าวัน
ดังนั้นนะคะการที่เราจะหาคำตอบในข้อนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าแม่บ้านเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยในการทำงานเนี่ยเราจะต้องใช้วิธีการคูณนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเขียนเครื่องหมายคูณลงไปเลย จากนั้นเดี๋ยวเรามาคูณกันที่ในหน่วยที่เป็นนาทีค่ะ หน่วยที่เป็นนาทีเนี่ยเราจะได้ก็คือยี่สิบคูณกับห้า เอ
หนึ่งร้อยค่ะ
อ่าข้าวหอมได้หนึ่งร้อยคนอื่นล่ะคะ
ได้หนึ่งร้อยเหมือนข้าวหอมเลยค่ะ
อ่าไออุ่นก็ได้หนึ่งร้อย
ว่ามันมัน
หนึ่ง หนึ่งร้อย
อ่าเพิ่ง ได้หนึ่งร้อยใช่ไหมคะ เรามาดูดีกว่าค่ะยี่สิบคูณกับห้านะคะคำตอบก็คือ หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อย
จากนั้นนะคะเราก็จะมาคูณหน่วยที่เป็นชั่วโมง ซึ่งชั่วโมงก็คือสามคูณกับห้าเอ๊สามคูณห้าราคาได้เท่าไหร่นะ สามคูณห้าได้เท่าไหร่คะ
สาม คูณห้า
ค่ะ
สามห้าสิบห้า
อ่าสามคูณห้าได้
สามสอง
สิบห้า ดังนั้นนะคะแม่บ้านเนี่ยใช้เวลาทำงานทั้งหมดก็คือสิบห้าชั่วโมงหนึ่งร้อยนาที หรือจะมีอีกคำตอบหนึ่งก็คือนักเรียนดูที่หน่วยนาทีตรงนี้ที่เราได้ก็คือหนึ่งร้อยนาที เราก็จะเปลี่ยนหนึ่งร้อยนาทีเนี่ยให้ไปอยู่ในชั่วโมงด้วย หกสิบนาทีเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งร้อยนาทีเนี่ยจะเป็นกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะ
หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีค่ะ
หนึ่งชั่วโมง
ถ้าเป็นหนึ่งร้อยนาทีจะเป็นหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบนาที
สี่สิบนาที
เพราะฉะนั้นเราก็จะบวกหนึ่งชั่วโมงตรงนี้มาบวกกับสิบห้าก็จะได้เท่าไหร่คะ หนึ่งบวกสิบห้าก็จะได้สิบ สิบหกแล้วตรงนี้เราได้เมื่อกี้ก็คือสี่สิบนาทีใช่ไหมคะเราก็จะเขียนลงไปสี่สิบนาที
แล้วค่ะ
จากนั้นนะคะคำตอบในข้อนี้ก็จะตอบว่าแม่เนี่ยใช้เวลาทำงาน
ชิงชิง
แม่บ้านนะคะใช้เวลาทำงานทั้งหมดก็คือ สิบหกชั่วโมงสี่สิบนาที
สิบนา